ประเพณีบุญบั้งไฟในภาคอีสาน ความเชื่อของประเพณีบุญบั้งไฟปรากฏอยู่ในตำนานพญาคันคาก ที่เล่าขานกันว่าพญาคันคากเป็นพระโพธิสัตว์เสวยชาติเป็นโอรสของกษัตริย์
ครั้งประสูติมีรูปร่างผิวพรรณเหมือนคางคก และถึงแม้พระองค์จะมีรูปร่างอัปลักษณ์แต่พระอินทร์ก็คอยช่วยเหลือจนพญาคันคากเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้าน จนลืมที่จะเซ่นบูชาพญาแถน พญาแถนจึงโกรธไม่ยอมปล่อยน้ำฝนให้ตกลงมายังโลกมนุษย์
จึงเกิดศึกการต่อสู้ระหว่างพญาคันคากและพญาแถนขึ้น โดยพญาคันคากได้นำทัพสัตว์ต่างๆ ขึ้นไปรบจนได้รับชัยชนะ พญาแถนจึงปล่อยให้ฝนตกลงมาเช่นเดิม แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องจุดบั้งไฟขึ้นไปบูชาเป็นประจำทุกปี
จึงเป็นที่มาว่าชาวอีสานจึงทำบั้งไฟจุดขึ้นบนฟ้าถวายพญาแถน เพื่อให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล
และเพื่อเป็นการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมอันสวยงามนี้ไว้ ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมงานบุญบั้งไฟในช่วงเดือนเมษายนถึงมิถุนายนของทุกปีด้วยนะคะ